เปิดของหวง
เปิดของหวงวันนี้นะคะ ปุ่นจะพามาดูของรักของหวงของเหล่าซุปตากัน และวันนี้ปุ่นนัดดาราท่านนี้ไว้แล้ว ที่เขาชอบสะสมช้อนชาทำไมต้องสะสมช้อนชา เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ สวัสดีพี่ผัดไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเยอะมาก
เออ
ถามก่อนเลยทำไมถึงสะสมช้อนชาคะแม่
love โอ้มันก็มีที่มาที่ไปเนาะ คืออย่างนี้ เอ่อ มีน้องคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็น
อืม
เขาเป็นดารานี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นลูกครึ่ง เขาเป็นคนนอร์เวย์เนาะ ทีเนี้ยเขานำมาจุดประกายเรา เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาเล่าว่า เนี่ย คุณย่าเนี่ยเขากำลังจะสละสมบัติแล้ว
อืม
เขาก็เรียกน้องคนนี้กลับไปที่นอร์เวย์เพื่อที่จะไปเอาช้อน
ค่ะ
เราก็ฮะ แค่ช้อนเนี่ยนะ น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าช้อนเนี่ยนะ สมมุติว่าหนูเกิดมา
อืม
ปุ๊บเนี่ย หนูจะมีช้อนประจำตัว เขาจะมีช้อนเงินนะ หนูชื่ออะไร อ่าชื่อมารี
ค่ะ
เขาก็จะใช้สลักค่ะสลักเอาไว้ข้างหลัง
สลาก โอ้
จนกระทั่งนี่แหละค่ะ พอแก่แล้วกำลังจะไซโยแล้ว อย่างเราเป็นหลานสาวเฟี้ยวฟ้าว เราก็จะจ้องของคุณ
อ่าฮะ
คุณย่า คุณย่าเราไว้เงี้ย อุ้ย ช้อนคุณย่าสวยอ่ะ พอคุณย่าจะไปคุณย่าให้เนี่ยเราก็จะดีใจว่าเออแบบว่าได้ของชิ้นนี้แล้วเป็นเขา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า เหมือนเป็นสมบัติของย่า
ตกทอด ตกทอดนี่คือที่มาแล้ว
อืมอืมอืม
อุ้ยแค่เรื่องแค่นี้มัน มันทำให้เราแบบเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีอ่ะ
อ้าวแล้วมันไม่ใช่มูลค่าทางเงินนะแม่มันคือมูลค่าทางใจ
ทางใจด้วย
เออ
แล้วก็ บางอย่างเนี่ย อย่าง อย่างเงี้ย อย่างมีอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นสวนสนุก อันนี้เนี่ยจะเป็นสวนสนุกโบราณของอเมริกาเลยค่ะ มันจะมีโซนต่างๆที่แบบมีความเป็นโบราณโบราณของเขาอยู่
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยเป็นทีมเบสบอล
อ่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทีมเบสบอลที่แบบเขาคือดังอ่ะ
อืม
เออ อย่างเงี้ยเขาก็อันนี้ฟิลาเดลเฟีย
ของนั้น ฟิลาเดลเฟีย
ฟิลาเดลเฟียก็คือเป็นรัฐที่ประกาศอิสรภาพ
อือหือ
เออ เนี่ยเป็นโลโก้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอันคริสต์มาสเห็นปะ
อ๋อที่เป็นแบบเหมือนไว้ที่หน้าประตูบ้าน
เป็น เป็นเหรียญใช่ แล้วตัวเองดูดิ เขาสลักยากมากอ่ะ
อันนี้
ให้หนูจับอ่ะ เห็นไหมมันละเอียดงานละเอียด
โอ้ detail เขาอะเนาะแม่ปกติแล้วอะพวกช้อนพวกเนี้ยราคาอยู่ที่ราวๆประมาณกี่บาท
ก็มีตั้งแต่ สี่ร้อย แปดร้อย ยันถึงล้าน
ช้อนอันละเป็นล้าน
ไม่ใช่เซตละนะ
ชิ้นละ
ชิ้นละ เพราะว่ามันงานละเอียดงานโบราณ และอยู่ที่ว่ามาจากไหนด้วย คือช้อนเนี่ยมันไม่ได้แค่สวยงามนะ มันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ บางที่บาง บางแห่งเนี่ยยังถือว่าเป็นเหมือนของนำโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เออ
มอ่ะแล้วทั้งหมดนี้แม่ชอบอันไหนสุด
นี่ชอบอัน lobster มันเป็น lobster
นี่นี่นี่เป็น lobster เป็นแบบนี้
Maine lobster
แม่ไปได้มายังไงคะอันเนี้ย
อันนี้เออเขาให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ให้ถึงรักไง เขาให้ เขาคนนั้นให้
อืม ตามนั้นเลยนะคะทุกคนอ๋อและนี่ก็เป็นของสะสมของแม่ผัดไทยนะคะที่
ค่ะ
สวยเก๋มากและไม่ได้จุ๊บนะคะที่สำคัญนะ
อย่าจุ๊บนะ
ใช่แล้วอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ยินดีค่ะ เก็บก่อนล็อกก่อนค่ะไว้ใจไม่ได้
ล็อกค่ะ แม่กลัวจุ๊บตลอด
แซะ ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้